สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักนะคะของช่อง Motherscraft ฝีมือแม่ทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปแนะนำในวันนี้นะคะก็จะเป็นคลิป รองเท้า กีฬานะคะที่เราได้ถัก สาธิตให้กับเพื่อนๆได้รับชมในช่องไปแล้วนะคะ ค่ะก็จะเป็นลักษณะ เป็น แบบนี้นะคะ ค่ะ แถบของเราใช้สีดำเลยนะคะชัดเจนมากนะคะเพื่อนๆจะใช้แถบเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ สีเดียวกันกับ สีไหมที่เพื่อนๆถักก็ได้นะคะแบบนี้ค่ะในคลิปนี้นะคะจะใช้เป็นสีเหลือบนะคะ ก็ เป็นเชือกร่มนะคะเบอร์ 1.5 มิลนะคะ ทีแรกเราจะถัก โดยใช้เชือกร่ม 1 มิลนะคะแล้วก็ ใช้ไหมสีทองค่ะแต่ทีนี้เราหาไม่ได้นะคะว่าจะสาธิต ลงในคลิปให้กับเพื่อนๆดูนะคะเพราะว่าแพทเทิร์นมันมีการเปลี่ยน เล็กน้อยนะคะถ้าหากว่าเราใช้เป็นไหม 1 มิลนะคะแต่ทีนี้ พอดีเราได้ เป็นสีเหลือบนะคะ 1.5 มิลก็จะเท่ากันกับ เชือกเอ็นนิ่มที่เราได้สาธิตไว้ใน ช่องแล้วนะคะเพื่อนๆก็สามารถที่จะถักตามแพทเทิร์นเดิมของวิดีโอสาธิตได้เลยค่ะ ส่วนนะคะ รูที่ใช้ร้อยเชือกผูกรองเท้านะคะตรงนี้ คู่นี้จะใช้4รูค่ะเพื่อนๆก็สามารถที่จะ นับหลักนะคะ แล้วก็ หา จุดที่เราจะใช้ทำรูเชือกผูกรองเท้าได้ค่ะในคลิปวิดีโอจะสาธิตไว้ที่5รูนะคะถ้าหากว่ามันแน่นไปเพื่อนๆก็สามารถที่จะลดลงเหลือ4รูได้นะคะก็นับหลัก เอานะคะ ค่ะแล้ว นอกนั้นก็จะเหมือนเดิมกับแพทเทิร์นในวิดีโอเลยค่ะ ส่วนไซส์อื่นนะคะถ้าหากเพื่อนๆจะถักที่ เป็นไซส์อื่นนอกจากไซส์ 35 นะคะส่วนต่างที่จะต่าง กันก็คือ ส่วนของ หลักของหัวรองเท้ากับท้ายรองเท้านะคะที่จะมีส่วนต่างกันส่วนหลักที่ เป็นด้านข้างนะคะ ตรงนี้ค่ะจะใช้ 12 หลักเป็นระยะห่างเท่ากันนะคะเพื่อนๆสังเกตได้ตรง ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ในพื้นรองเท้านะคะ จะมีตัวมาร์กไว้ให้นะคะ เพื่อนๆจะเอาตรงนี้เป็นเกณฑ์ก็ได้นะคะ หัวรองเท้า แต่ว่าในคู่นี้เราจะเลยหลักเกณฑ์มาหน่อย เพื่อนๆก็ลองพิจารณานะคะ ลอง ปรับ ให้ใช้กับ เบอร์ที่เพื่อนๆต้องการได้นะคะ ค่ะ แล้วเข็มนะคะที่ใช้กับไหม เชือกร่ม 1.5 นะคะ ก็จะเป็น เข็มขนาด 3 mm ค่ะ 3 มิลนะคะ ทำให้ ฝีเข็มของเรามีความห่างนิดนึงนะคะ ก็จะ ไม่ แน่นมากนะคะ แล้วก็ เชือกร่มเบอร์ 1.5 ก็นิ่มด้วยนะคะ ใส่สบายเท้าแล้วก็ถักง่ายค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการสร้างสรรค์ผลงานของเพื่อนๆนะคะ ท้ายคลิปนี้นะคะ ขอกำลังใจนะคะ จากเพื่อนๆสักหนึ่งกำลังใจค่ะ โดยการกด Subscribe นะคะ หรือกดติดตามช่องด้วยนะคะ หรือกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์สร้างสรรค์ให้กับช่องนะคะ ได้มีกำลังใจนะคะ ในการผลิตคลิปดีๆให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ